ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี
สวัสดีครับ พบกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับ ยังอยู่กันที่เรื่องของสตาร์ทอัพนะครับ ที่เป็น top unicorn ของโลกที่น่าจับตามองในปี 2022 นี้นะครับ แล้วก็อยู่ในผมจัดให้ข่าวนี้อยู่ใน top 10 ข่าวที่น่าจับตามองของปี 2022 นี้ โดยผมเองครับเป็นคนจัดอันดับนะครับ ก็อันดับที่ 1 ย้อนกลับไปอีกทีนะครับ เรื่องของยูเครนรัสเซีย ซึ่งก็ตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ครองหน้าข่าวทุก feed ข่าวทุกสำนักข่าวเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับ เรื่องของสตาร์ทอัพแล้วก็การเติบโตทางธุรกิจเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราละทิ้งไปไม่ได้ ใน 4 EP ก่อนผมหยิบตัวอย่างนะครับที่เป็น top unicorn ของโลกเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับ ทุกตัว นะครับเป็นยูนิคอร์นที่เรียกว่าเติบโตได้อย่างโอ้โห น่าทึ่งนะครับ แล้วก็เป็นโมเดลธุรกิจที่ถ้า ย้อนกลับไปสมัยยุคปีก่อนปี 2000 เนี่ยมันเป็นโมเดลธุรกิจที่เราไม่เชื่อว่ามันจะไม่เรียกว่าไม่เชื่อนะครับ ไม่เคยคิดถึงเลยดีกว่าว่ามันจะมีโมเดลธุรกิจแบบนี้อยู่ ใน EP นี้ครับผมอยากจะพูดถึง ผมอยากจะเล่านะครับถึงสตาร์ทอัพรายหนึ่งครับ ซึ่งเป็นสตาร์ทอัพที่เป็นความฝันของผมตั้งแต่เด็กๆเลยครับ ผมอยากจะทำสตาร์ทอัพอันนี้มาก จนแม้กระทั่งผมเรียนจบมาครับ ผมก็เป็นความฝัน แล้วก็เคยมีโอกาสได้สัมผัสด้วยในธุรกิจที่ใกล้เคียง กับ ธุรกิจที่สตาร์ทอัพรายนี้ที่เป็น top unicorn top 10 ของโลกเนี่ยนะครับ ที่ถูกจับตามองว่าจะแบบเติบโต IPO ระดมทุนต่างๆ ในตลาดหลักทรัพย์อะไรเนี่ยนะครับ เป็นความฝันจริงๆของผมนะครับ นั่นก็คือ EPIC GAMES ครับ EPIC GAMES เป็นใครครับ คือถ้าพูดถึงเกม ในระดับโลกที่เรียกว่าเราน่าจะคุ้นหูหรือเคยได้ยินกันนะครับ เช่น PUBG หรือ Fortnite เนี่ยนะครับ คือ PUBG กับ Fortnite เนี่ยปัจจุบันก็ต้องบอกว่าเขาค่อนข้างจะครอง Market Share แบบเต็มที่เลยนะครับ แต่ทีนี้ภายใต้การพัฒนาเกมเนี่ย PUBG Fortnite นะครับ หรือจะเกมอะไรก็ตามเนี่ยครับ ตั้งแต่ยุคสมัยก่อนนู่นมาเลยเนี่ยครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า game engine ครับ คือเกมเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าอยู่ดีๆ คุณมาสร้างทุกอย่างตั้งแต่ศูนย์เลยครับ บริษัทผู้พัฒนาเกมเนี่ยนะครับเขาจะไปเอา game engine นะครับหรือซอฟต์แวร์ในการสร้างเกมนะครับ ซึ่ง ทั้ง PUBG แล้วก็ Fortnite ครับใช้ Engine ตัวเดียวกันที่ชื่อว่า Unreal Engine นะครับ Unreal Engine เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ช่วยให้ผู้พัฒนาเกมสามารถพัฒนาเกมได้เร็วและสำเร็จมากขึ้น ซึ่ง Unreal Engine ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัทที่ชื่อว่า EPIC GAMES นะครับ ซึ่งเป็นสตาร์ทอัพซูเปอร์ยูนิคอร์นนะครับ ปัจจุบันถูกประเมินมูลค่าไว้ทะลุ1ล้าน ล้านบาทไปแล้วนะครับ ผู้ก่อตั้ง EPIC GAMES ก็คือทิมสวีนีย์นะครับ ทิมสวีนีย์เนี่ยเกิด ปี 1970 นะครับ ก็มีอายุพอสมควรแล้วนะครับที่แมริแลนด์สหรัฐอเมริกานะครับ ในวัยเด็กของทิมสวีนีย์เนี่ยเขามีความสนใจในอุปกรณ์ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ แล้วก็ตัวเองชอบงัดแงะชอบซ่อมแซมชอบประกอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เคยลองเล่นตั้งแต่เครื่องตัดหญ้านะครับหรือไปประกอบรถโกคาร์ทอะไรพวกนี้ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็สนใจเรื่องของการเล่นเกมแล้วก็เขียนโปรแกรมนะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับที่ผมถ้าใครเคยอ่านหนังสือทะยานของผมนะครับ ผมก็จะมีเพื่อนของผมที่เป็นชาวฝรั่งเศสเนี่ยก็จะเป็นทรงแบบทิมสวีนี่นี่เลยนะครับ คือชอบงัดแงะชอบแคะชอบอะไร แล้วก็ชอบเขียนโค้ดนะฮะเขียนโปรแกรมเองด้วยนะครับ ย้อนกลับมาที่ทิมสวีนี่เนี่ยนะครับ สิ่งที่ทิมสวีนี่สนใจและชื่นชอบมากๆคือเกม Atari ฮะแล้วก็เป็นเกมแบบแนว adventure เนี่ยนะครับ ทีนี้ จุดที่สร้าง inspiration ให้เขาครับ เมื่อตอนทิมสวีนี่เนี่ยอายุ 11 ขวบเนี่ยนะครับเขาได้รับเครื่องคอมพิวเตอร์ Apple II ฮะ จากพี่ชายนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ตัวทิมเองเนี่ยเขาชอบแล้วก็หลงใหลในการเล่นเกมมากเนี่ยตัวเองก็เลยเริ่มศึกษาการเขียนโปรแกรมอย่างจริงจังตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ซึ่งก็ต้องขอบคุณพี่ชายนะครับ พี่ชายของทิมเนี่ยทำให้โลกนี้นะครับได้มี ทิมสวีนี่เวอร์ชันที่เป็นคนพัฒนาเกม Engine นะครับแล้วก็สร้าง Unreal Engine ขึ้นมาบนโลกนี้นะครับ ทิมเนี่ยเล่าว่า เขาต้องการสร้างเกม adventure ต่างๆ ขึ้นมานะครับ แล้วก็เขาก็บอกว่าเขาใช้เวลาเกินกว่า 10,000 ชั่วโมงฮะในการศึกษาขั้นตอนการเขียนโปรแกรม โดยใช้ข้อมูลจากกระดานข่าวออนไลน์ฮะคือไปดูก็พูดง่ายๆครับ เข้าไปอ่านในพันทิปอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วก็ศึกษาการเขียนโปรแกรมเอาเองนะครับ อาจจะไปดูใน Reddit นะครับ ไปดูใน Craigslist อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับถ้าเป็นเว็บของต่างประเทศนะครับ ทีนี้การศึกษาต่างๆนะครับก็เลยทำให้ตัวทิมเองเนี่ยมีต้นทุนทางความรู้เนี่ยสูงมาก แล้วก็มีความสามารถในการเขียนโปรแกรมติดตัวมา ย้อนกลับไปนะครับ ทิมเกิดปี 1970 นะครับ อายุเขา 50 กว่านะครับ ถ้าย้อนกลับไปในตอนนั้นเนี่ย ทิมเมื่อปีประมาณ 1990 เนี่ยนะครับเขาก็เพิ่งเข้าเรียนที่ มหาวิทยาลัยเท่านั้นเองนะครับ ตอนนั้นไอ้แอนิเมชันหรือไอ้โปรแกรมการเขียน coding อะไรมันไม่ได้ advance เหมือนในปัจจุบันนะครับ มันยังใช้ DOS ใช้ Windows แบบ ขั้นเริ่มต้นกันอยู่เลยนะครับ ทิมเนี่ยเลือกเข้าเรียนในสาขาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับแล้วก็ตอนที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็เลยคิดจะสร้างเกมขึ้นมาเพื่อขายครับ ก็เลยตอนนั้นเนี่ยไปก่อตั้งบริษัทชื่อ Potomac Computer System ขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้เวลาเกือบปีสุดท้ายสร้างเกมแรกของตัวเองสำเร็จ ใช้ชื่อเกมว่า ZZT CZ คือ ZZT เนี่ยนะครับ แล้วก็ทีมเนี่ยเอาไปขายเป็น shareware คือการให้ทดลองเล่นก่อนนะครับโดยได้รับความช่วยเหลือจากผู้ก่อตั้งบริษัทที่ชื่อว่า Apogee Software นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงด้านการใช้โมเดลแบบ shareware ในการทำการตลาดนะครับ shareware คืออะไรเหมือนกับให้ไปทดลองเล่นก่อนถ้าชอบก็ค่อยมาซื้อไปอะไรเงี้ย ถึงจุดนั้นเนี่ยทีมสามารถสร้างรายได้ถึงวันละประมาณ100เหรียญสหรัฐนะครับจากโมเดลการขายแบบนี้นะครับย้อนกลับไปตอนนั้นนี่คือทีมเพิ่งเข้ามหาวิทยาลัยเองนะครับ ทีนี้พอมันเห็นแบบนี้เนี่ยครับเขาก็เห็นว่าเฮ้ยไอ้ธุรกิจเกมที่เขา หลงไหลใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กเนี่ยเฮ้ยมันทำเงินได้นี่ ก็เลยตัดสินใจหยุดเรียนฮะแล้วก็เลือกออกมาเดินเส้นทางในการพัฒนาเกมแบบจริงจังเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อบริษัทนะครับ นะฮะจากที่ตั้งชื่อบริษัทเป็น Potomac Computer System เนี่ยกลายมาเป็น Epic Mega Games นะครับเพื่อให้มันรู้สึกว่าดูแล้วมันเป็นทางการมากขึ้นนะครับ ทีนี้พอก่อตั้งมาได้ระยะหนึ่งเนี่ยทีมก็รู้สึกว่าตัวเองยังขาดทักษะบางอย่างในการสร้างเกมแล้วก็ความสามารถในการบริหารบริษัท แล้วก็เริ่มรู้ตัวแล้วเฮ้ย ทำตัวเองทำอยู่คนเดียวเนี่ย บริษัทไม่เติบโตแน่นอน ก็เลยไปหา co-founder นะครับคนอื่นๆที่จะมาช่วยทำให้บริษัทเติบโตขึ้นได้ ในปี 1992 ครับก็ได้เพื่อนร่วมงานอีกคนหนึ่งนั่นก็คือ Mark Rein ครับ การเข้ามาของ Mark Rein ครับทำให้ EPIC GAMES เนี่ยเติบโตขึ้นมากๆครับเพราะว่า Mark Rein เนี่ยมาช่วยเรื่องการจัดการระเบียบภายในนะครับรับผิดชอบเรื่องการบริหารจัดการองค์กรทำให้ ทีมเนี่ยสามารถโฟกัสการพัฒนาเกมได้อย่างเต็มที่ หลังจากนั้นไม่นานครับไอเดียของทีมที่ต้องการพัฒนาซอฟต์แวร์สำหรับผู้พัฒนาเกมก็ได้เกิดขึ้นซึ่งนั่นคือการมาถึงของ Unreal Engine คำถามคือแล้วซอฟต์แวร์พัฒนาเกมอย่าง Unreal Engine เนี่ยมันมีความจำเป็นอย่างไรนะครับ เกม Engine เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการสร้างแล้วก็พัฒนาเกมนะครับโดยทุกๆเกมเนี่ยจะต้องถูกสร้างผ่านเกม Engine ต่างๆที่มีอยู่ หากเปรียบเทียบเนี่ยคล้ายๆกับถ้ามันมีรถยนต์ถ้าคุณจะทำรถยนต์ขึ้นมาสักคันหนึ่งเนี่ย เกม Engine ก็เหมือนเครื่องยนต์ครับคุณจะไปตกแต่งอะไรอย่างอื่นได้แต่ระบบเครื่องยนต์เนี่ยคุณลองคิดดูนะฮะ เมื่อก่อนเนี่ยระบบเครื่องยนต์ก็มีอะไรฮะระบบคาร์บูเรเตอร์แล้วก็มาเป็นหัวฉีดต่อไปก็เป็นระบบไฟฟ้าอย่างนี้ใช่ไหมฮะมันก็ไม่ใช่ว่า บริษัทบริษัทหนึ่งก็ใช้ต่างระบบกันนะฮะคาร์บูเรเตอร์ก็ใช้คาร์บูเรเตอร์เหมือนกันหัวฉีดก็หัวฉีดเหมือนกันอาจจะดัดแปลงบางอย่างให้ไม่เหมือนกัน แต่พื้นฐานของมันเหมือนกันเกม Engine ก็ทำงานคล้ายๆแบบนั้นนะครับ ก็ หลังจากการสร้างไอ้ Unreal Engine ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ EPIC GAMES เนี่ยนะครับเติบโตขึ้นแบบว่าก้าวกระโดดสุดๆเลยนะครับ โดยเกมแรกที่นำซอฟต์แวร์ของทิมไปใช้เนี่ย เกมนั้นชื่อว่า Unreal ต้องแยกให้ถูกนะฮะ ซอฟต์แวร์ที่เป็น Engine ของทิมเนี่ยชื่อว่า Unreal Engine นะฮะแต่เกมที่เอาซอฟต์แวร์ของทิมไปใช้เนี่ยชื่อเกมชื่อ Unreal เลยนะครับเป็นเกมแบบ FPS นะครับ First Person Shooting นะครับอย่าง Counter Strike นะครับ ก็ ทำให้ พอใช้แบบนี้เนี่ยนะครับใช้ไอเกม Engine ของ Unreal ไปเนี่ยทำให้เกม Unreal เนี่ย สำเร็จอย่างมากนะครับยอดขายตอนนั้นเนี่ยปี 2002 นะครับขายไป 1.5 ล้านแผ่นนะครับ จากนั้นมาครับความสำเร็จของ EPIC GAMES นะครับก็คือการสร้างเกมหลายๆตัวตามมาแล้วก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ พอปี 2017 ครับ EPIC GAMES ก็เปิดตัวเกมที่ หนึ่งในเกมที่น่าประสบความสำเร็จที่สุดในโลกเกมหนึ่งเลยก็คือนั่นก็คือ Fortnite นะครับเพราะว่าหลังจากเปิดตัวได้แค่ 2 ปีเนี่ย Fortnite เนี่ยกวาดรายได้ไปแบบมหาศาลถล่มทลายเลยครับมากกว่า 2,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งเป็นรายได้จากเกมที่มากที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็แน่นอนตัวแปรสำคัญที่เป็นจิ๊กซอว์ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเกมต่างๆที่มันสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้นะครับก็คือซอฟต์แวร์พัฒนาเกมอย่าง Unreal Engine นะครับ ก็วิธีในการได้เงินเนี่ย Unreal Engine มันก็เรียกว่าแทบจะเป็นเสือนอนกินเลยนะครับเพราะว่า คนจะพัฒนาเกมเนี่ยก็ต้องมานั่งออกแบบกราฟิกคิดวิธีการคิด quest คิดการมันจะ มีบอสหน้าตาแบบไหนจะเป็นยังไง แต่ Unreal Engine นั่งอยู่เฉยๆครับเอาซอฟต์แวร์เขาไปใช้ตัวเองอาจจะมีพัฒนามี interface มีอะไรบ้างอัปเดต patch อัปเดตอะไรของไป แต่ไม่เหนื่อยเท่าคนพัฒนาเกมแต่รายได้แทบจะเป็นแบบเสือนอนกินนะครับ ก็ คุณผู้ฟังคิดยังไงฮะผมเนี่ยส่วนตัวเนี่ยตอนนั้นเนี่ยโอ้อยากทำแบบ Unreal Engine ให้ได้มากๆ แต่ติดอย่างเดียวครับ ไม่ได้เก่งเท่าทิมสวีนี่ซึ่งอันนี้แหละครับติดเรื่องใหญ่ที่สุดเลยครับ ถ้าเก่งแบบเขาเนี่ยนะฮะแหม ก็ อยากคิดได้เหมือนกันว่าถ้ามีความสามารถแล้วจะทำได้อย่างเขาหรือเปล่านะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าทิมเนี่ยไม่ได้เจอกับผู้ร่วมก่อตั้งอย่างมาร์คเรนเนี่ยทิมก็คงวันๆก็ต้องง่วนอยู่กับการบริหารจัดการธุรกิจซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่เขาไม่ถนัดไปด้วยก็ได้นะครับมันจริงๆมันหลายอย่างครับในการทำสตาร์ทอัพหรือการทำธุรกิจ ด้านเทคโนโลยีให้สำเร็จเนี่ยบางทีมันไม่ใช่ตัวคุณคนเดียวเก่งทุกอย่างและครองโลกได้ทั้งหมดนะบางทีมันก็ต้องอยู่ที่ ถ้าเป็นชาวพุทธเราก็บอกบุญวาสนาด้วย <laughs> การจะเจอผู้ร่วมก่อตั้งที่มันแหมอยู่กับเราได้นานๆแล้วก็ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันพูดอะไรกันไปแล้วก็เปิดรับแล้วก็ทำให้ธุรกิจเติบโตกันได้แล้วก็แบ่งผลประโยชน์กันได้เป็นอย่างดีเนี่ยแหม มันก็ต้องบอกว่าทำบุญมาดีจริงๆนะครับ ปัจจุบันก็ทิมนะครับกลายเป็นอัครอภิมหาเศรษฐีเลยแหละครับ มีมูลค่าทรัพย์สินนี่ทะลุเป็นหมื่นล้านเหรียญไปแล้วนะครับ ก็โอ้โหร่ำรวยสุดๆจริงๆนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ หวังว่าจะ inspire คุณผู้ฟังทุกท่านให้มีความรู้สึกว่าโอ้ซูเปอร์ยูนิคอร์นเหล่านี้มันน่าจับตามองจริงๆ แล้วก็ หวังว่าจะ เห็นบริษัทจากเอาว่าภูมิภาคเอเชียหรือ Southeast Asia แล้วกัน หรือเชียร์ว่าให้มีบริษัทจากไทยบ้างก็ได้นะครับ ให้ไปประทับตรานะครับว่าเราเป็นซูเปอร์ยูนิคอร์นได้บ้างในอนาคตอันไม่ไกลนี้บ้างแล้วกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใน EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี